ภารกิจต่อไปนะครับ CJ ก็มาตามเสียงปริศนาเหมือนเดิมนะครับไม่ใช่เหมือนเดิมสิก็ตามเสียงปริศนาที่บอกให้ CJ มาที่นี่แหละนะครับแล้วเสียงปริศนานั่นนะครับก็บอกให้ CJ ทดสอบขับรถให้เบิ่งแน่มันเป็นจังได๋ทำไมเจ้าขับดีเจ้าก็สิได้ฮู้จักข่อยดอกว่าข่อยเป็นไผห่วยหมอนี่ไสบอกสิเอาเงินค่าขนมให้ แล้วคนนี้นะครับก็แนะนำ CJ บอกให้ขับตามจุดสีแดงไปนะครับก็ขับจนกว่าจะมาถึงปลายทางนะครับแล้ว CJ ก็จะได้รู้ว่าใครคือเสียงปริศนาที่บอกให้ CJ มาที่นี่ แล้วก็ให้เรามาขับรถตามจุดสีแดงนี่เลยนะครับก็มีเวลาอยู่6นาทีนะครับก็ห้ามขับเกิน6นาทีนะครับไม่งั้นภารกิจจะไม่ผ่านนะครับก็แค่ให้เราตามจุดสีแดงนี่จนกว่าจะถึง35จุดเลยทีเดียวนะครับแล้วพอเราขับมาถึงบ้านอันนี้แล้วนะครับลูกน้องของเสียงปริศนานั่นนะครับก็จะบอกว่าโอ้นายนี่ก็ขับรถเก่งเหมือนกันนะครับเนี่ยแต่ว่าทำไมผมได้ที่2นะครับก็ผมว่าผมขับรถเร็วแล้วนะ CJ ก็พิโรธใช้พลังวิเศษเลยทีเดียว แล้วเสียงปริศนาก็โทรมาหา CJ อีกแล้วนะครับก็บอกให้ CJ มาถ่าอยู่เฮือนหลังนี้เด้อแต่ CJ ก็มารออยู่หน้าบ้านเลยทีเดียวนะครับหรือว่าหลังบ้านก็ไม่รู้นะแล้วก็มีรถแท็กซี่อยู่ด้วยนะครับภารกิจต่อไปนะครับ CJ ก็ทำตามสัญญานะครับแล้วก็มีมือปริศนามาจับ CJ CJ ก็ตื่นเลยทีเดียวนะครับเพราะว่านี่คือโทริโนแล้วก็ CJ ก็บอกว่ากูขาไปได้บ่แม่นบ่คือฟื้นมาได้จังใดเฮ้อข่อยมาข่อยเว้าบ่ออกเลยนี่แล้วก็โทริโนก็บอกว่าอยู่ซื่อๆนั่งลงหุบปากเดี๋ยวมันสิเมื่อยเดี๋ยวสิเว้าให้ฟังอ้ายน่ะเป็นสายลับอเมริกาอ้ายแค่ไปแทรกซึมซุมนั้นซื่อๆบ่ได้ไปอยู่ขอข้าวกล่องกินคือเจ้าก็อ้ายก็มาเห็นความสามารถของโตโตน่ะมีพลังวิเศษเฮ็ดหยังก็ได้ป้องกันกระสุนก็ได้รับกระสุนก็ได้แต่ว่ารับ RPG บ่ได้เท่านั้นล่ะแล้วก็ตอนนี้อ้ายอยากได้รถน้ำมันนะให้โตไปขโมยรถน้ำมันมากับน้องเขยโตนั่นล่ะเอาให้ไปเดี๋ยวเอาค่าข้าวกล่องให้ดอกหลังจากเฮ็ดงานนี้แล้วล่ะ แล้ว CJ ก็นัดกับซีซ่าว่าจะไปปล้นรถน้ำมันนะครับก็มันกำลังขับอยู่ที่สะพานนั่นแหละนะครับก็เราก็ต้องขับตามมันไปเลยนะครับไม่ต้องรีรออะไรทั้งนั้นนะครับก่อนที่มันจะไปถึงปลายทางนะและแผนของ CJ นะครับก็คือจะให้ซีซ่าโดดไปลักขโมยรถน้ำมันเลยนะครับที่มันกำลังขับอยู่ตรงหน้านั่นแหละนะครับนี่มันก็กำลังขับอย่างตึงๆอยู่นะครับไม่สนใจอะไรทั้งนั้นนะครับมันเห็นอะไรชนก็ชนไปเลยนะครับนี่โอ้โหโคตรโหดนะครับสำหรับรถน้ำมันคันนี้นะเราก็ต้องให้ซีซ่า ขึ้นไปให้ได้นะครับก็ต้องให้ซีซ่าอยู่ในมุมที่ดีด้วยนะครับโดดแม่บักซีซ่าโดดโดดที่แม่โดด จังสี่ละแม่นี่นะครับซีซ่าก็เข้าไปขโมยรถนะครับก็ต่อยคนขับเลยทีเดียวนะครับตอนนี้ซีซ่ากำลังจัดการคนขับอยู่นะครับรอแป๊บหนึ่งนะนี่แล้วคนขับก็ออกมาจากรถเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับก็นอนลงไปกองเลยทีเดียวนะครับแล้วก็ให้เราขึ้นรถเลยนะครับเพื่อที่จะเอาไปไว้ที่อู่เก่าๆของเรานั่นเองนะครับซึ่งตอนนี้มันก็กลายเป็นอู่ที่ CJ ใช้อยู่เป็นปัจจุบันแล้วนะครับก็เป็นจุด save ให้กับ CJ ด้วยนะครับก็ต้องระวังด้วยนะครับในการขับรถคันนี้นะครับถ้าแบบว่าหักมากเกินไปนะครับพ่วงท้ายมันก็จะหลุดด้วยนั่นเองนะครับถ้ามันหลุดก็เราก็สามารถถอยให้ตรงนะครับเพื่อที่จะให้มันต่อได้นั่นเองนะครับแล้วก็ขับไปเลยนะไม่ต้องสนใจอะไรทั้งนั้นนะครับแล้วก็ห้ามใช้พลังวิเศษด้วยนะครับไม่งั้นถังน้ำมันนี่ก็จะระเบิดเลยทีเดียวนะครับและเราก็ต้องเริ่มใหม่นะครับแต่ว่าไม่เป็นไรนะครับมันเกมมัน save มาอยู่นะไม่ต้องไปเริ่มใหม่ตั้งแต่บ้านของโทริโน่ก็ได้นะครับกลับมาถึงเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ CJ ก็จะโบกให้ซีซ่าขับเข้ามาเลยขับเข้ามาขับเข้ามาบ่ต้องย่านบ่ต้องย่านส้นเอียงแต่ว่าอู่รถของ CJ มันเล็กๆแต่ว่ามันเอาเข้าไปได้ไงก็ไม่รู้เหมือนกันนะครับเนี่ย เดี๋ยวนะมันเกิดอะไรขึ้นกับแขนของ CJ นะครับอยู่ดีๆแขนของ CJ ก็กลายเป็นแบบนี้ซะงั้นนะครับน่าจะเป็นบั๊กนะครับหรือว่า CJ อาจจะเมื่อยแขนก็ได้นะครับหรือไม่ก็ CJ อาจจะแขนหักแล้วก็ CJ ก็ต้องทำท่าแบบนี้นะครับก็เข้าไปในภารกิจต่อไปเลยละกันนะครับนี่กระโดดเข้ามาเลยก็ภารกิจต่อไปนะครับโทริโน่ก็กำลังส่งรหัสลับอยู่นะครับกับสายลับของตัวเองนั่นเองนะครับแล้วก็ CJ ก็เข้ามาพอดีนะครับอยู่ซื่อๆจะฟ้าว่าวอีหยังเอ้ามีหยังละว่ามาละบัดนี้ CJ ก็โวยวายให้ฟังเลยทีเดียวนะครับฮู้อยู่บ่ว่าอ้ายค่อยติดคุกย้อนบักนี่นั่นนะบักเทนพินนี่นะแล้วก็โทริโน่ก็ตอบว่าฮู้หมดคุย่างเลยอ้ายฮู้หมดอีหยังเกี่ยวกับโตนะฮู้หมดว่าซุ่มนั่นนะมันยัดขี้ให้โตบ่ต้องห่วงดอกอ้ายโตน่ะยังอยู่ดีอยู่ดอกแต่ว่าตอนนี้โตเฮ็ดงานให้อ้ายซะก่อนอ้ายมีงานอิหยังให้เฮ็ดแต่โตเฮ็ดได้อ้ายของโตก็สิอยู่สบายบ่ต้องไปนอนนำขี้ไก่ดอกบัดนี้นะไปเฮ็ดงานได้แล้วเดี๋ยวอ้ายบอกอีกเทื่ออยู่บ้านแม่มดนะอ้ายเตรียมของไว้ให้แล้ว และเรามาที่หมู่บ้านแม่มดตรงนี้เลยนะครับ CJ ก็โดดจากที่สูงเข้ามา cutscene พอดีเลยทีเดียวนะครับแล้วก็แขนก็ยังเหมือนเดิมนะครับแล้วก็โทริโน่ก็บอกว่าให้ขึ้นไปถึงเขาเอาไปเอาของให้อ้ายมันสิมีห่อมาอยู่ดอกแต่ก็เอาบังเขาล้ามไปนํเอาไปป้องกันแต่ว่าเราไม่จำเป็นต้องเอาก็ได้นะครับเพราะว่า CJ มีบังข้าวหลามที่มันสามารถติดตามได้อยู่นะครับก็ให้เราขึ้นเขาไปเลยนะครับไม่จำเป็นต้องเอาก็ได้นะนี่ก็แบบนี้เลยนะครับมีอยู่200นัดเลยทีเดียวนะครับรวมกับ CJ ใช้พลังวิเศษกระสุนไม่จำกัดด้วยนะครับก็ให้เราบินขึ้นไปเลยนะครับแต่ว่า CJ ก็แขนก็ยังเหมือนเดิมนะครับแขนเมื่อยนะครับก็ทำงานเยอะนะแล้วก็ตกจากที่สูงด้วยนะครับแล้วพอมาถึงแล้วนะครับ CJ ก็จะเปิดควันสีแดงขึ้นมานะครับก็จะเป็นสัญลักษณ์ให้ฮอ รู้ตำแหน่งนั่นเองนะครับแล้วฮอก็จะบินมาเลยทีเดียวนะครับพอฮอลำนี้บินมาถึงแล้วนะครับก็จะมีฮออีกลำนะครับแต่ว่าไม่ใช่ฮอของเรานะครับเป็นฮอของศัตรูนะครับแล้วเราก็ต้องกำจัดพวกนี้ให้หมดเลยนะครับนี่ก็ยิง RPG ใส่เลยนะครับนัดเดียวหายเลยนะมันก็จะบินมาเรื่อยๆนะครับก็ไม่เยอะนะครับก็แค่ให้เราปกป้องอย่าให้ฮอลำของเรานะครับร่วงนะครับไม่งั้นภารกิจจะไม่ผ่านนะครับก็ไม่รู้ว่ามันจะจอดรอทำไมเหมือนกันนะครับน่าจะปล่อยของลงมาให้ CJ เลยนะครับก็มันก็ยาก CJ อีกแล้วนะเราต้องปกป้องไม่ให้พวกมันมาจัดการฮอของเราให้ได้นะครับแล้วก็ภารกิจนี้นะครับห้ามใช้พลังวิเศษระเบิดรถนะครับไม่งั้นฮอของเราก็จะร่วงด้วยนะครับแล้วก็พอกำจัดหมดแล้วนะครับฮอของเราก็จะบินไปแล้วแล้วก็ปล่อยของที่สนามบินนั่นเองนะครับก็เป็นสนามบินร้างนะครับแล้วก็ฮอกันลำนี้ก็จะปล่อยของออกมาแล้วของนั่นก็บินไปตามสายลมนั่นเองนะครับแล้วก็ให้เรามาเก็บของเลยนะครับโทริโน่ก็บอกว่าให้เอาของไปไว้ที่หมู่บ้านต้องสาบเลยนะครับ CJ ก็ศูนย์เลยทีเดียวนะครับมันก็ว่าวดูแต่หมอนี่ก็บอกว่าวตั้งแต่แรกให้มันจบไปโลดแล้วก็ให้เราเอาของมาไว้เลยนะครับก็ CJ ก็เข้าประตูพอดีเลยทีเดียวนะครับแล้วก็ภารกิจนี้ก็จะสำเร็จไปเลยนะครับผม ภารกิจต่อไปนะครับ CJ ก็มาหาโทริโน่นะครับแล้วก็มาทวงว่ามื้อใดสิปล่อยอ้ายข่อยขึ้นฮอดอ้ายข่อยแล้วเด้แล้วโทริโน่ก็ตอบว่ามันบ่แม่นตอนนี้นะมีสายลับรัสเซียกำลังสิจ้องสิเล่นโตอยู่บ่แน่มันอาจสิเอาโตไปฟาดใครก็ได้เด้แล้วก็อ้ายก็อยากให้โตไปซื้อธุรกิจสนามบินเก่ามันบ่แพงดอกด้าม 81,000 โตก็มีเงินอยู่เด้ล่ะโตใช้พลังวิเศษเสกก็ได้เอาไปซื้อให้อ้ายแน่ถ้าโตยังอยากให้อ้ายโตยังมีชีวิตอยู่และก็บ่ได้นอนนำคุกขี้ไก่ ไปตอนนี้เลย แล้วก็ให้เรามาที่สนามบินร้างตรงนี้เลยนะครับแล้วก็ให้เราซื้อธุรกิจเลยนะครับก็แค่ 80,000 เองนะครับก็ไม่แพงอะไรมากนะครับสำหรับ CJ นะแล้วก็พอเราซื้อแล้วนะครับเราก็จะได้จุดเซฟด้วยนะครับแล้วก็ให้เราขึ้นมาตรงนี้เลยนะครับเพื่อที่จะฝึกบินนั่นเองนะพอเข้ามาแล้วนะครับโทริโน่ก็บอกให้ CJ ฝึกบินก่อนนะถ้าบ่ฝึกนะโตสิขับเครื่องบินบ่เป็นแล้วก็เผลอไปชนก้อนหินที่อยู่ใกล้ๆสนามบินของโตก็ได้เด้ฝึกบินซะก่อนมันจังมั่นใจว่าขับเครื่องบินเก่งแบบฝึกก็อยู่นำโทรทัศน์นี่แหละมันอยู่ใกล้ๆตู้ข้างๆตู้นะแต่ตู้บ่ฮู้ว่ามันฝึกจังใดก็เบิ่งโทรทัศน์อันนั้นเด้อมันสิเป็นวิธีการสอนโต้ขับเครื่องบินนี่ล่ะแล้วก็เรามาฝึกขับเครื่องบินเลยนะครับก็ครั้งแรกของผมนี่ก็ทุลักทุเลอยู่เหมือนกันนะครับก็ไม่รู้ว่ามันทำยังไงนะครับก็จะเป็นประมาณนี้เลยนะครับก็ครั้งแรกของผมนะครับในการขับเครื่องบินในเวอร์ชันนี้นะเพราะว่าผมก็เล่นเวอร์ชันมือถือมา อาจจะต้องปรับตัวอะไรเยอะหน่อยนะครับ แล้วก็ผมก็รู้สึกว่าเครื่องบินในเวอร์ชันนี้นะครับมันบังคับง่ายกว่านะครับ ก็คือบังคับง่ายกว่าเวอร์ชันเก่าๆที่อยู่ใน PC นั่นแหละนะครับ แล้วก็การฝึกของผมนะครับ ผมก็กว่าจะได้นะครับ ก็ต้องใช้เมาส์ด้วยนะครับ อันนี้ผมก็เพิ่งรู้นะครับว่าเวอร์ชันนี้ต้องใช้เมาส์นะครับ ก็คือต้องคลิกซ้ายแล้วก็เลื่อนเมาส์ด้วยนะครับ แล้วก็อย่าลืมกดปุ่มตัว H ด้วยนะครับ เพื่อที่จะเอาล้อเก็บเข้าไปในเครื่องบินนั่นเองนะ แล้วก็การฝึกอันแรกนะครับ กว่าผมจะได้นะครับ ก็นานอยู่พอสมควรนะครับ เพราะว่าหัวร้อนนะครับ แล้วก็เพิ่งมาคุ้นเคยกับการใช้เมาส์ในการบังคับเครื่องบินนั่นเองนะ เพราะว่าถ้าเป็นเวอร์ชันก่อนๆนะครับ มันจะใช้แค่คีย์บอร์ดอย่างเดียวนะครับ หรือไม่ก็อาจจะมีการปรับเปลี่ยนแล้วนะครับสำหรับ GTA San เวอร์ชัน Original นั่นเองนะครับ แล้วก็ภารกิจนี้นะครับเราก็ต้องฝึกให้ถึง 70% ทุกภารกิจด้วยนะครับ ถ้าไม่ถึง 70% เราก็จะต้องวนๆไปแบบนี้เรื่อยๆนะครับ จนกว่าจะถึง 70% นะครับ แล้วก็ภารกิจนี้นะครับ กว่าผมจะเล่นผ่านนะครับ ก็นานอยู่พอสมควรนะครับ แล้วก็ข้อควรระวังนะครับ ก็คืออย่าเผลอไปกดตัว F นะครับ ไม่งั้น CJ ก็จะตกจากเครื่องบิน แล้วก็ภารกิจก็จะไม่ผ่าน แล้วก็ต้องเข้าไปฝึกใหม่นะครับ ก็ไม่ได้ฝึกตั้งแต่เริ่มต้นนะครับ ฝึกอันที่เราฝึกล่าสุดนั่นแหละนะครับ แล้วก็ภารกิจที่ผมเล่นให้ดูนะครับ ก็เป็นภารกิจที่ค่อนข้างที่จะยากอยู่พอสมควรนะครับ กว่าจะหมุนได้นะครับ ก็เมื่อกี้ก็ได้ 50% นะ มาตานี่ต้องได้แล้ว นี่เข้าไป yes โอ้โห พอได้ทีนี่ได้ 100% เลยทีเดียวนะครับ แล้วภารกิจสุดท้ายนะครับ ก็คือภารกิจ CJ โดดร่มนะครับ ก็วิธีการโดดร่มนะครับ CJ ก็ต้องโดดมาจากที่สูงก่อนนะครับ แล้วก็ให้เรากดคลิกซ้ายเพื่อจะใช้ร่มชูชีพนั่นเองนะครับ ก็ให้เราเข้าถึงวงให้ได้นะครับ ก็จะเข้าอันไหนก็ได้นะครับ 5 หรือ 10 หรือ 30 ก็ยังดีนะครับ แล้วเราก็จะผ่านภารกิจนี้เลยนะครับ ก็เป็นภารกิจสุดท้ายของ CJ นะครับ ที่เป็นการฝึกบินนั่นเองนะครับสำหรับการโดดร่มชูชีพนะ และวูซี่เพื่อนเลิฟของ CJ นะครับก็โทรมาบอก CJ บอกว่าให้มาหาอยู่คาสิโนเด้อตอนนี้นะเป็นคาสิโนโฟดากอนอยากมาหาตอนใดก็ได้โอเคโอเคเดี๋ยวไปหาตอนนี้ขอเฮ็ดภารกิจอยู่สนามบินล่างให้มันแล้วซะก่อนเดี๋ยวค่อยสิไปหาเจ้า
Nope.